ครับผม มีคนอยากเบิ่งว่า มี ปั๊มน้ำนี่ 2,000 ลิตรนะครับผมที่บ้านสวนผมเนี่ย ใช้ยังไงนะครับผม เฮาก็สิมา บอกกันครับว่าเป็นจังไดนะครับเด้อพ่อแม่พี่น้องครับนี่ครับ ปกตินะครับ ท่อที่เจาะนี่ประมาณน่าจะประมาณ8 หุน หรือมากกว่านี้นะโบเน่เอ้ย12ครับผมจำได้อยู่12ผมจ้างเขา 3,000 เจาะลงไปประมาณ6 เมตรนะนี่ แต่ผมใช้ปั๊มชักเนี่ยปั๊มเก่าแก่มากแล้วปั๊มเนี่ยตั้งนานแล้ว แล้วก็ต่อเข้ามาเด้อพี่น้องเด้อ ต่อท่อขึ้นมา ต่อมาพี่น้องพี่ ขึ้นใจเนี่ย อันนี้ถังมันเป็นถัง 2,000 ลิตรนะครับเด้อถัง 1,000 ลิตรอันนี้ 1,000 ลิตรนะครับ แล้วไฟนี่มันจะมีลูกร้อยอยู่ตรงนั้นครับลูกร้อยแล้วมันตัดเองอัตโนมัติครับถ้าน้ำลดลงปุ๊บมันก็จะทำงานปั๊มตัวนี้ก็จะทำงานครับปั๊ม ตัวนี้ก็จะทำงานสั่งให้ปั๊มทำงานเลย นะครับเด้อนี่ 2,000 ลิตรครับมันก็จะ ขึ้นอย่างเงี้ยครับน้ำจะขึ้นมาเลย ปื๊ดขึ้นไปนี่ตามนี้เลย นี่ครับขึ้นไปในถัง 1,000 ลิตรนะครับ ถัง 1,000 ลิตร เดี๋ยวให้เบิ้งจ้าๆครับนะ 1,000 ลิตรครับเนี่ยเดี๋ยวซูมไปเบิ้ง ว้าบนี่ครับ 1,000 ลิตรครับผม ขาลงมากันนี่ครับนี่ ลงมานี่ครับ แวบลงมาเลยครับผม ผมก็จะต่อไว้ที่ ใช้ปั๊มตัวนี้ครับเนี่ย 2,000 วัตต์นะครับปั๊มตัวนี้จะปั๊มไปที่ เวลาเราเปิด ใช้งานครับเปิดบ่ว่าจะเป็นเครื่องซักผ้า นะครับ หรือว่า ก๊อกน้ำครับก๊อกแบบเนี้ยถ้าเปิดปุ๊บนี่เครื่องเดี๋ยวผมลองเปิดให้เบิ่งนะครับเด้อ เด้อ เห็นไหมครับ มันจะทำงานตลอดเลยครับ มันจะดูดมาจากปั๊ม มันจะดูดมาจากนี่ครับ จากถังเลยครับจากถังนี้ ดูดลงมาเลย ดูดลงมาเลยก็ นี่ครับ ถ้าเราปิดครับมันก็สิบ่ทำงานครับผม ถ้าผมปิดนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็บ่ทำงานครับ เฮ็ดให้เราฮู้เลยครับว่า ถ้ามันมีรั่วตรงไหนเนี่ยถ้ามันรั่วตรงไหน ปั๊มตัวนี้ทำงานเลยครับแม้แต่หยดเดียวมันก็รู้ครับตัวนี้นะ ผมเคยลองแล้วลองเปิดแค่หยดเดียวติดเดียว แค่น้ำลดปุ๊บมันก็จะดึงน้ำดึงน้ำดึงน้ำเลยครับ ดึงน้ำมาไว้ครับดันไว้ในท่อนี่เลย ท่อยาวเท่าไหร่มันก็จะดัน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 ไว้จนหมดนี่ ว่าจะก๊อกนี่ก๊อกนี่ครับถ้าเปิดปุ๊บมันจะดันดันไว้ อันนี้ คือ ถัง 2,000 ลิตรเฮ้ย 1,000 ลิตรครับ นี่ครับ 1,000 ลิตรสำหรับที่บ้านสวนของลุงยอดนะครับเด้อ ก็ใส่ถังแบบนี้แหละครับ ถ้ามีใครสนใจ อยากได้ไอตัวลูกลอยตัวนั้นก็ถามมาก็ได้ครับลูกลอยตัวนี้ มันสิตัดอัตโนมัติได้ครับเพราะว่า ผมบ่ได้ใส่ นี่ผมติดแค่เบเกอร์ตัวเดียวครับนี่ ติดแค่เบเกอร์ตัวนี้นะครับเนี่ยไฟมาติดเบเกอร์เนี่ยแล้วก็ โยงไปหาอันถังเลยครับ แล้วที่มีลูกลอยเป็นตัวตัดครับตรงนั้น ในฝาตรงนั้นครับฝาข้างใน นะครับผมก็สบายบ่ต้องเฮ็ดหยังครับ ปั๊มก็ทำงานอัตโนมัติเลย ถ้าลูกลอยมันถ้าน้ำมันบกปุ๊บมันก็สิ ดันขึ้นมาอัตโนมัติ ถังเฮาก็บ่ว่างครับมีแต่น้ำเต็มอยู่เลยสบายใจ Thailand World นะครับผม สำนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็สมมาพระควรผมเพิ่งมาจาก ไอ้ ว่านแหครับ มาจากว่านแห อยู่บ้านได้อยู่ บ่อปลาว่าสิอาบน้ำเลยล่ะ พูนครับบ่อปลาอยู่พูน พูนบ่อปลาอยู่พูน อาบน้ำมาครับเด้อ เป็นนิมิตหมายอันดีครับ โควิดก็เริ่มซาแล้วมั้ง บ่ซาก็ยามดอก พี่ตะวันก็ใกล้สิลับขอบฟ้า นกกาบินกับลัง อันนี้ก็เป็นสวนผักครับผักต่างๆที่ปลูกไว้กินครับนี่ก็เป็นหน่อไม้ครับ หน่อไม้ที่ผมปลูกไว้ครับผม บงหวานครับหวาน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 อีหลีหลอกระดอกกระเดี่ยหวานหวานโคตรพ่อโคตรแม่หวาน ซ้ำนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ หรือใครอยากเบิ่งบรรยากาศ ยามแลงกะเดี๋ยวสิตั้งกล้องไว้ให้เบิ่งเด้อ บ่มีเพลงเด้ ตั้งไว้ซื่อๆนี่แหละ อาบน้ำเสร็จอิหยังเสร็จละเดี๋ยวสิว่ากันใหม่เนาะ พ่อแม่พี่น้องเด้อ ครับอันนี้ก็เบี้ย ปลูกมะพร้าวมาจากสวน มาจาก บ้านแพรวครับ มาจากบ้านแพรว เดี๋ยวสำนีนะครับพ่อแม่พี่น้องครับผม สวัสดีครับผม ปืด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 อ่ะปืดไม่ปืด